ก็เฝ้าติดตามพฤติกรรม แล้วก็เหมือนกับกลุ่มล่อซื้อนะฮะจน เฝ้าดูอยู่เป็นระยะนะฮะจน ในรอบนี้ก็สามารถเข้าไป เดิมทีจากการข่าวเนี่ยเขาเคย มีประมาณ
ส่วนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน จังหวัดปราจีนบุรี นะครับ โดยท่านผู้ว่าราชการ อ๋อทานอะไร ละลายเพราะมันเป็นยาไอ มันน้ำแข็ง
ได้หมดแล้วครับ
ประมาณ 8 เดือนแล้ว แล้วพอหลังจาก มาอยู่ที่นี่ประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยก็เราก็ลงพื้นที่เจอชาวบ้านพวกนี้เราก็รู้จักชาวบ้านไปทานข้าวเพราะว่าวังขอนแดงส่วนใหญ่พื้นที่จะเป็นพื้นที่ป่าสงวนคือทับลานกับเขาใหญ่ เราก็ไปพอรู้จักชาวบ้านเสร็จปุ๊บชาวบ้านก็มาเล่าให้ฟังบ้านนี้เปิดเพลงดังมีเสียงดังเราก็ให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ยเข้าตรวจสอบดูก็ปรากฏว่าบางทีก็เหมือนเด็กเนี่ย ไม่เอามามั่วยากันเงี้ยมีการเสพเราก็จับ มาเรื่องของการเสพเราก็พยายามหาข่าวมาตลอดว่ามีการเอายามาปล่อยในพื้นที่พวกยาบ้ายาอะไรเงี้ยเราก็พยายามสืบมาตลอดแล้วก็ทราบว่ามียาไอซ์เข้ามาแล้วประมาณ3 เดือนที่แล้วแต่ว่ายังจับไม่ได้เนื่องจากที่ตามที่รองท่านผู้กำกับสืบสวนเนี่ยท่าน ลงสืบสวนหาข่าวเนี่ยก็คือว่า คนที่นำเข้ามาเนี่ยเขาไม่เล่นยาเขาไม่ติดยาเสพติด คือเขารับวางเฉยๆพอวางเนี่ยแล้วเขาก็เอามาวางไว้ตามซ่อนไว้ตามพวก เนื่องจากพื้นที่เราเป็นส่วนใหญ่เป็นป่าเป็นเขาเป็นพื้นที่การเกษตรเนี่ยเขาก็ไปเก็บไว้ตามต้นไม้เก็บไว้ตามภูมิประเทศต่างๆแต่เนื่องจากช่วงนี้ฝนตก พอฝนตกเสร็จปุ๊บเขาก็มาไว้ในห้องน้ำพอไว้ห้องน้ำเมื่อวานนี้พอเราได้ผู้เสพเสร็จปุ๊บเราก็ไอ้ผู้เสพเนี่ยมันติดต่อกับเจ้าของยาพอดีเจ้าของยาเนี่ยมันไปเที่ยวในเทคผับก็เลยไอ้เจ้าของยาก็บอกเฮ้ยเองไปเอาเองเลยไว้ที่ห้องน้ำตรงนี้เสร็จปุ๊บก็พาไปเราก็ตามไปไปเห็นยาเจอยาตรงนี้ครับก็เลยนำไปสู่ของการจับกุมนะครับ
มูลค่ายังไงครับท่านครับ
ก็ตกเมื่อก่อนนี้ตกเท่าที่ผมจำได้กิโลละ6 ล้านนะตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ 3-4 ล้านต่อกิโล ครับเราก็ได้ประมาณ3กิโล 3.87 กิโลครับ เนี่ยก็
คือผู้เสพพาไปเอาก่อน
ตก ผู้เสพเนี่ยเราเอาขยายจากผู้เสพเนี่ยขยายไปหาเจ้าของยานั่นแหละครับแล้วพอดีไอ้ผู้เสพเนี่ย ผู้เสพกับเจ้าของยาก็คุยกันว่ายาอยู่ตรงไหนอะไรครับพาไปดู แล้วก็ไปเจอเจ้าของยา ด้วยแล้วก็พร้อมกับยา ครับ
เจอเจ้าของยาที่บ้านเลยใช่ไหมครับ
ที่บ้านครับที่บ้าน ขอบคุณมากครับ